เวลาเราไปไหนกับมนุษย์เนี่ยถ้ามีภัยพิบัติหรือภัยอะไรมา มนุษย์ด้วยกันเนี่ยต่างคนต่างหนีแล้ว แต่ผีมันไม่หนีนะไม่ใช่ มันอยู่กับเรานะ เพราะนั้น คบกับผีดีกว่ากับคน คนน่ะ รู้หน้าไม่รู้ใจนะเฮ้ย มีอย่างเดียวมันบีบนวดเราไม่ได้แค่นั้นเอง ถ้ามันบอกบีบมันก็จะมีความรู้สึกแค่นั้นเอง รู้สึก มันก็ไม่เหมือนมนุษย์มาบีบ เข้าใจไหม เพราะนั้นอย่าไปกลัวผีให้กลัวคน ไปไหนให้ชวนผีไปอย่าไปชวนคน รถมันเต็มคนอ่ะ แต่ผีมันเยอะกว่า จำไว้นะฮะเวลาไปทำบุญที่ไหน ญาติวิญญาณแถวนี้ชาตุกแถวนี้ขึ้นรถขึ้นให้เต็มนะบอก ไปเอาบุญด้วยกันเนี่ยมาวัดเนี่ยเอามาบุญด้วยกันมาสวดมนต์ด้วยกัน
พูดถึงเรื่องผีนะคะญาติธรรมสงสัยว่า ผีอำล่ะคะเป็นยังไงเงี้ยค่ะ
ผีอำจริงๆมันคงไม่ใช่มันคงก็ นอนทับเส้นก็มีผีอำมันต้องดำๆนะฮะ หลวงตาเจอสมัยหนุ่มๆมันมาบีบคอ ผีจริงๆนะมันขึ้นมาบีบคอเลยแต่เราก็ อย่างว่าก็เตะก้านคอมันยังว่านะ เอามัน ต้อง <laughs> มันต้องสู้มัน <laughs> แต่มันก็หนีนะฮะ
ถ้าโดนอำจริงๆจากที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเส้นนะคะทำยังไงอะคะ
พุทโธมันก็ไม่ไป <laughs> มันไม่ใช่ผี มันเป็น ระบบนิเวศและร่างกายเรา ผีมันต้องดำๆผีจริงๆนะ มันทับเราดำๆมาใช่เคยโดนเมื่อก่อนนี้นะ ก่อนที่ยังไม่บวชนะเคยอยู่
เราสามารถนึกหลวงปู่ดู่แผ่ไปได้ไหมคะ
แน่นอนนะ ตอนนี้มันไม่อำเราแผ่แล้วไปนอนที่ไหนแผ่ก่อน แผ่ก่อนนะ แผ่มันก่อนไป
เราอยากให้ญาติญาติของเราได้บุญญาติที่เป็นคนนะคะทำยังไงคะ
ไปบอกมันนะ บอกโมทนาบุญด้วยกันนะชาตินี้ทั้งชาตินะ สาธุ มันก็จะได้ทุกครั้งนะที่เราทำ ถ้าไปบอกเวลาสวดมนต์นึกถึงมันเนี่ย ไม่รู้มันคิดอะไรมันไม่เข้า เพราะมันมีรูปมีนามเหมือนกับเราไง แล้วอารมณ์มันเป็นยังไงเมื่อตอนนั้นยังไม่รู้เลย มันอารมณ์โกรธนะ ต่อให้อย่าว่าจะบุญเลย ดีกว่านั้นมันยังไม่เอาเลย ก็คนนะไม่ชีเข้าใจไหมคนน่ะมันพูดยาก มันพูดง่ายๆที่ไหน ไอ้คนลันๆยังพูดยากเลย พูดยาก ไม่ใช่ง่าย
อีกนิดนะคะหลวงตาถ้าเกิดช่วงเวลาที่เราสวดมนต์เสร็จแล้วเราสัพเพแล้วเรานึกถึงญาติเราในขณะที่เราสัพเพ
ถูก นั่นละช่วงสัพเพท่านให้ทำอย่างนั้นนึกถึงธุรกิจนึกถึงงานนึกถึงญาตินึกถึงความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราน่ะ เนี่ยช่วงสัพเพเนี่ยแต่ช่วงแผ่เมตตาเนี่ย มันไม่ใช่สัพเพนะส่วนใหญ่นึกถึงหลวงปู่แล้วก็แผ่ไป พอเราแผ่เมตตาเรา มันช้าไม่ได้โมได้สัพเพพูดไปไหนแล้ว เป้าหมายข้างหน้ายังไม่ทันเลย ไปเลยไปแล้วไม่ใช่ นึกถึงท่านแล้วก็ แผ่หน่อยหลวงพ่อแผ่คนโน้นอ่ะ ตาเห็นตาเห็นก็แผ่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 ไป ความไวเข้าใจไหม ทำบ่อยๆเหอะเชื่อเหอะ มันจะชิน ทีนี้มันจะชินในอนาคตนะตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันเป็นบุญ บุญมันเก็บได้ทั้งหมดแหละ เดี๋ยวนี้โอ้โห ทั้งวัน ขับรถไปไหนเอาได้บุญทั้งวันน่ะ <laughs> ตาเห็นก็ทำแล้วไหนจะสวดมนต์ไหนจะแผ่เมตตาไหนจะโมทนาบุญตามวัดไหนจะโอ้ย เยอะ เห็นพระอยู่บนเขาไกลๆนู่นก็ไปแล้ว สาธุแล้วสวดมนต์แล้ว โมทนาแล้วก็สวดแล้วเอามาอีกแล้วไปโน่นแล้วมาอีกแล้วทางนี้ทางซ้ายกว่าได้ทั้งวัน ถ้าไม่ทำอ่ะ ถ้าไม่ชินล่ะ เห็นก็เห็นอย่างนั้นแหละ เห็นอย่างนั้นเอาไปทางโลกล้วนๆ ท่านเรียกว่าบันทึกบุญ เนี่ยที่เรียกว่าบันทึกบุญถ้าเองบันทึกได้อย่างเงี้ยจิตเองเบาไหมท่านบอกเบา เนี่ยตัวกำลังของบุญนะที่จะตัดภพชาตินี่ตัวนี้ละตัวเบาเนี่ย ชินเนี่ยตัวชินกับบุญเนี่ย ไม่ใช่ไปทำกรรมฐานมา7 วันเดือนหนึ่งอะยังอารมณ์ขุ่นมัวอยู่นะไม่ใช่นะ เสียดายบุญนะอารมณ์ไม่ดีอะ หลวงพ่อท่านบอกข้าเสียดายบุญเองที่ทำ อารมณ์ไม่ดีก็ตัดบุญไปนะฮะ ไม่ได้นะฮะ มันบันทึกอารมณ์ไม่ดีเข้าไป ยังเคยสร้างอะไรตั้งแต่เด็กจนโตเลยถ้าพบแล้วที่พบปัจจุบันเนี่ยถ้าอารมณ์เองไม่ดีแม้แต่วินาทีหนึ่งเนี่ย บุญก็ตัดไปวินาทีหนึ่ง ไม่ได้นะบันทึกไม่ได้นะแสงสว่างไม่เข้าแสงสว่างจะเข้า บุญจะเข้าก็ต่อเมื่ออารมณ์ดี สิ่งที่ทำไว้ในอดีตมันจะเข้าลมหายใจเข้าออกมันจะสว่าง สมัยฝึกกับท่านท่านให้ดูนะ มันถึงเกิดความเชื่อไง เกิดความเชื่อเกิดศรัทธา เชื่อบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าแล้วอยู่ทำไมล่ะ บอกจะอยู่ทำไมอะใช่ไหม เตรียมตัวตาย ตายแล้วมีประโยชน์อะไรไหม ไปไหนมีประโยชน์อะไรไหม ไม่มี เพราะไม่ได้ฝึกไว้ ตายแบบ เปล่าๆถ้าตายมีประโยชน์กับอย่างที่ท่านว่านะเองฝึกไปเนี่ยเองก็ได้บุญตลอดเวลา เองได้พวกเยอะ ไปไหนก็มีพวกคือผีนั่นแหละท่าน ผีมันก็เกิดเป็นคนนะท่านว่ามันไม่ไปไหนหรอกไอ้สามโลกธาตุนะ มันหนีไม่พ้นหรอกท่านบอก ถ้าเองไม่ฝึกไว้เองดูคนในโลกเนี่ยน่าเสียดายไหมท่านบอก ถ้าเองไม่ฝึกเอง ไม่ได้ ถ้าเองอยากมีประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลายในอนาคตเองต้องฝึกไว้ เองนั่นจะเป็นประโยชน์กับพวกนั้นนะ เองต้องไปไม่ต้องไป ยินดียินร้ายกับมันหรอกมันจะรวยมันจะจนมันจะยังไงก็ตาม มันตายแน่นะมันเจอกันเองแน่แล้วท่านบอก เจอกันแน่นะท่านบอก ถ้าอยากมีประโยชน์กับพิจารณาเนี่ยนะพิจารณานะพิจารณา เอาไงกับชีวิตอะ พิจารณานะพูดถึง ถ้าอยาก ไปแบบ ไม่ทุกข์ก็ฝึกเถอะ เราก็เข้าใจอยู่แล้วว่าการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมะที่เห็นชัดๆคือเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเนี่ยถ้าเราบังคับในการเวียนว่ายตายเกิดได้เนี่ย เราก็สามารถจะ นำทิศทางของเรา ท่านว่า เองเกิดเป็นผีเองก็ใหญ่นะท่านว่า เองเกิดเป็นมนุษย์เองก็ใหญ่นะ เองก็ใหญ่จากตำบลอำเภอจังหวัดไปเรื่อยๆนะเองฝึกไปเรื่อยเองก็เกิดเกิดตายตายไปเรื่อยๆนะ โอ้ยสนุก <laughs> จริงนะเนี่ยเรื่องจริง จริงไหมแม่ชี ไม่รู้ว่าลองแม่ชีบวชได้ก็ดีแล้วล่ะ <laughs> เอามีอะไรถาม
ชอบบทสวดหลายบทมากเลยค่ะ จะเลือกบทสวดบทไหนดีคะ
บทไหนสวดแล้วสบายก็เอาบทนั้นนะ ไม่ใช่เลือกบทสวดแล้วก็เปิดหนังสือสวดนะไม่ใช่ ท่านบอกว่าบทไหนก็ได้ ถ้าสวดแล้วมันรู้สึก มันเบามันสบาย ก็ให้สวดไป นั่นนะถ้ามันเบาแล้วมันจะไม่คิดอะไร มันเบาตัวมันต้องการตัวเบานี่แหละบทสวดเท่ากัน ทำให้จิตมันเบาเหมือนกัน
บทสวดเนี่ยค่ะสามารถทำให้จิตเราเบาได้ทุกบทใช่ไหมคะ
ถูก
จะแตกต่างกันตรงความหมายของบทสวดเหรอคะ
พลังงานคือความหมาย ถ้าสวดจักรพรรดิก็อาจจะมีทิพยอำนาจ รู้จักไหมทิพยอำนาจ อ้าวจิตมันเป็นทิพย์อยู่แล้ว กระแสจิตอยู่กับจักรพรรดิอ่ะ มันไม่มีอำนาจเป็นไปไม่ได้หรอกไม่จี <coughs> ไม่ต้องอธิบายนะ ให้ฝึกเองรู้เองนะ สมัยที่หลวงตาฝึกกับท่านน่ะ อยากมีฤทธิ์เข้าใจไหมเมื่อก่อนเนี่ย ถามท่านว่าหลวงพ่อเนี่ยถ้าผมฝึกจริงๆเนี่ย ผมจะได้ฤทธิ์ไหมเนี่ยมันอยากได้ทุกคนนะท่านบอก <laughs> เขาว่าได้อยู่นะแต่ว่า จะกี่ปีไม่รู้ จะชาตินี้หรือชาติหน้าก็ไม่รู้เพราะเองจะไปฝึกฤทธิ์เองต้องไปหาที่ มีอาหารมีที่อยู่อาศัยมีปัจจัยสี่แล้วเองก็อยู่เงียบๆตลอดชีวิตนั่นแหละ กินน้อยนอนน้อยภาวนาเยอะๆอยู่ตรงนั้นน่ะเองทำได้ เองเขาว่าเองก็ได้อยู่ ถ้าเองทำได้นะ <laughs> ถ้ามีความอดทนเองก็ได้อยู่นะแต่เขาว่าเองสวดจักรพรรดิเนี่ยนะ จิตเองเป็นเนื้อเดียวกับจักรพรรดิเมื่อไหร่อะ เมื่อนั้นน่ะมีทั้งบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์เหมือนกับคนเล่นอาคมนะท่านว่าเหมือนกับคนที่เขาฝึกคงประพันธ์นั่นนะท่านว่า คนฝึกกรมประทัก คงประพันธ์ต้องไปถามทุกคนนะมันบริกรรมตลอดเวลานะ มันบริกรรมตลอดเวลาเพราะอะไร เพราะมันต้องการ คงประพันธ์ มันต้องการให้จิตกับอาคมเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่สังเกตคนโบราณเวลาเขาสักเวลาเขาเป่าเนี่ยโอ้ เขา จิตแน่วแน่ขนาดนั้นฮะเวลาสักเนี่ย ว่าคาถาไปเรื่อยเนี่ยเขาถึงได้ลองคนโบราณมันถึงได้ ไม่เหมือนกันเพราะสมัยหนุ่มๆหลวงตาไปสักพาเพื่อนไปสักโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเมื่อก่อน หลวงตาเห็นแล้วเลยไม่สัก สักแล้วมันเห็นผลไงเห็นเพื่อนไง เวลามันเมามันก็ เหมือนลิงอ่ะมันสักลิงไง ไอ้ลิงลมสมัยก่อนลิงอาจารย์แลสมัยก่อนรู้จักไม่ชีไม่รู้จักหรอกแถวเพชรบุรีนะฮะ หลวงตาไปหลายรอบไม่เคยสักอะไรสักรอบ มันนั่งกินเหล้ากับเพื่อนนะมันก็ขึ้นต้นสนขึ้นลงขึ้นลงไปเดี๋ยวมันก็เล่นกับหมามันนะ <laughs> เพื่อนนะ มันสักตั้ง9ตัวคิดดูโอ้แล้วข้างหลังเลยสวยเลยลิงหาวเป็นดาวเป็นเดือนแล้วนะ ชอบไปหามันนะ ว่าจะไปสักทุกครั้ง แต่ก็ไม่สักสักครั้ง ไปถึงก็ต้องกินเหล้ากันใช่ไหม พอมันเมามันก็แล้วไปเล่นกับหมาแล้วขึ้นต้นสนก็เหยาก็ยบยบยบแล้วเอาหัวลงมามันเหมือนลิงเลย <laughs> ก็เลยไม่เอาบอกโอ้ตายหาแล้วกูเป็นคนแล้วจะเป็นลิงเนี่ยไม่ไหวแล้วว่ะ ถ้าเป็นลิงมาชาติก่อนก็เยอะแล้วว่ะก็เลยไม่สัก ก็เลยรอดมาจนทุกวันนี้ไม่ชี <laughs> เดี๋ยวนี้ ก็คงเป็นเพื่อนนะมัน ต่อจากอาจารย์แลคงเพื่อนนะพูดถึง ไม่ ได้สืบข่าวว่ามันอยู่ใน คงตายแล้วหรอประมาณเนี้ย มันก็อายุคราวๆกันเนี้ย70กว่าๆนี่แหละ ก็เลยไม่เอาไง <laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะพูดถึงไอ้กรรมฐานเนี่ยไอ้คำบริกรรมเนี่ยไม่ธรรมดาคนโบราณเขาใช้กันนะ ใช้รักษาโรคใช้เยอะแยะมาคือเขาบริกรรมทั้งนั้นนะถ้าเราสวดมนต์ บทสวดเนี่ยอยู่กับจิตเราล่ะมันจะเป็นยังไง เหมือนกับ นักบวช แถวหลวงปู่มั่นนั่นนะ แถวอีสานใช่ไหม สองคำรู้ทุกอย่าง เรียนสองคำตลอดชีวิตรู้ทุกอย่าง <laughs> พุทโธไง เอาไม่ชิมมีอะไรถาม
ถ้าทำกรรมฐานแล้วชอบหลับล่ะคะ
ประจำหลวงตาประจำ หลับเลย ไม่เห็นเหรอดีเจที่วัดเราเอาไปดู พอเปิดพับสักครู่หลวงพี่ก็หลับแล้วล่ะ พอหลวงพี่เปิดตั้ง7 เวลาคิดดู ตั้งแต่ตี 5ยัน6 โมงตี 5 7 โมง 10 โมง 11 โมงบ่ายโมงถึงบ่าย 2บ่าย 3 โมงครึ่งถึงบ่าย 4 โมงครึ่ง6 โมงถึง3 ทุ่มรอบสุดท้าย4 ถึง 5 ทุ่ม หลวงพี่เปิดสักพักนะโมพุทธายพี่ก็หลับแล้ว ไม่หลับเปล่าพระแถวนั้นก็หลับด้วย คนสวดก็หลับ เพราะวันพฤหัสเนี่ยเขาสวดตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งยัน วันอาทิตย์นู่นน่ะเย็นนู่นน่ะไม่หลับให้รู้ไปดิ หลับ แต่ก็หลับอยู่ในบทสวดไม่ใช่ตื่นขึ้นมาก็ต่อ ก็ยังดีกว่าไปนั่งคุยกันนะ ดีกว่านะเพราะที่ถ้ำมัน มีข้อวัดอยู่3 อย่างแค่นั้นนะ กินนอนสวดมนต์ อ๋อสุดยอดเลย คุณไม่มีเวลามาคุยกันหรอกเขาสวดทั้ง7 เวลา ตั้งแต่ตี 5ยันโน่นนะ ยัน 5 ทุ่ม พักเป็นช่วงเป็นช่วงช่วงละชั่วโมง <laughs> ประมาณเนี้ย เอาอีกคำถามหนึ่ง
เวลากราบพระนะคะ มันมีคำว่าพระไตรสิกขาคุณังวันทามิเวลานึกยังไงคะ
อ้าวนึกถึงข้อวัดเรา สิกขาที่เราทำ <laughs> ที่เราปฏิบัติเนี่ย เข้าใจไหม
เป็นลักษณะกราบความดีได้ไหมคะ
ใช่ อย่างนั้นก็ใช่ กราบพระ ท่านหลวงพ่อท่านสอนหลวงตานะ แค่เองกราบพระตลอดชีวิตเนี่ย ถ้าเองตั้งใจจริงๆท่านบอก จิตเองเข้าถึงไตรสรณคม พอเวลาเองกราบพระที่ไหนก็ตามเองนั่งคุกเข่าทุกครั้งเนี่ยเองต้องมองภาพพระ มองนะมองสบายๆเลยพระวัดไหนเองไปกราบเองมองสบาย แล้วก็ถวายชีวิตพุทธังชีวิตตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตตังเมปูเชมินั่นแหละ สังฆังชีวิตตังเมปูเชมิแล้วก็กราบ พุทธังวันทามิกราบช่วงที่กราบเรามอง มันก็หลับตาใช่ไหม ตามันก็บันทึกภาพของพระ พอพระบางวัดเราเห็นปั๊บเรา มีความรู้สึกเลยนะฮะ ชอบเพราะคนสร้าง รูปลักษณ์เนี่ยติดฮะติดที่ใจ กราบบ่อยๆติด ทีนี้เวลาเรากราบที่ไหนมันลิงก์ไปหมดเลยนะสถานที่เรากราบอะ เราเห็นพระไกลๆนะมีความรู้สึกเลยนะฮะ มีความรู้สึกตาเห็นรูปจิตจะเห็นนามธรรมเลยความรู้สึกนะบางทีขนลุกมั่งอะไรมั่งนี่เนี่ยนะท่านว่า จากพระพุทธรูปมาถึงพระ เนี่ยเห็นรูปเห็นนาม เห็นความรู้สึกจากพระมาชีจากชีนักบวชนักทำความดีทีนี้จิตพวกนี้จะห่างจาก อารมณ์ที่ไม่ดีฮะ จะเป็นพระจะเป็นใครทำไม่ดีมันก็เฉยๆมันเรื่องของมนุษย์มันจะไปนู่นเลย มันติดความดีจิตความดีจิตมันจะติดความดีเนี่ยกราบพระทุกวันเนี่ย มันจำได้นะทีนี้เมื่อก่อนกราบดูภาพบางทีก็ไม่ดูกราบมับมับแล้ว ไม่รู้คิดอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยกราบไม่เป็น